เฮ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
เออ
ไม่เหลือน่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือเฮ้ยทำไมน้ำตรงนี้ขุ่นจัง น้ำตรงนี้ไม่มี
ขวานตรงนี้น้ำอุ่นมาก
บินโดรนก่อนเราโดรนเราขึ้นแล้ว
อุ่นยันร้อนเลยอ่ะ นี่ดูน้ำตรงนี้
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูน้ำในสระปรือ จากเดือนที่แล้วแห้งถึงก้นบ่อแล้วครับ วันนี้ล้นตลิ่งนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆนะครับ นี่เลยจับจับจับ
อยากไปเล่น
สนุกสนานกัน
น้ำแรง
น้ำจะล้นลงไปทางถนนครับวันนี้ไหลลงทุ่งนาไปได้เลย
ไปเล่นฝั่งนู้นนะ
ไปวะ
เปียกหมดแล้วพอ
โอ้
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เปียก
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยน้ำแรงเนาะ พ่อขวานขึ้นไป
โอ้ยฝนตกแล้ว
ไอ้เจ้า
ฝนมาอีกแล้วปะ เดี๋ยว <laughs> น้ำหมดล้นแล้วเขาปิดน้ำแล้ว เขาปิดทางเข้าฝั่งนู้นแล้วน้ำมันเลยไม่ไหลแรง
ก็ตัวไหนชอบหรอ
ฝนตกแล้วจะได้กลับแล้วดิ
เล่น
โอ้
แล้วรูปเลย ไม่อยากนอนเล่นเลย
กินกล้วย
นอนเล่นเลยวะ
เดี๋ยวแม่ด่า ด้วย อยากเล่นน้ำแบบลงไปเลย
กัน
โอ้
ไม่ได้
อีไม่รู้
เขาเกี่ยวภูมิลงเลยเหรอ
ไม่รู้ มันไม่มีอะไรขึ้น
เออเปียกขุม
เป้าเด้อ
เดี๋ยวปลาตอด
อ้าวเปียกแล้วนะ
เดี๋ยวปลาตอด
ไม่มี
มันลืมขี้
เป้าเป้า ไม่มีปักปักเป้าเป้าเหรอ
กินนะ